แอดมินพา เอฟ ซี มาตรวจสอบที่บริเวณถนนทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง สายท่าพนมนครพนมช่วงบ้านดงหมู หน้าโรงเรียน บ้านดงหมูเวรจุดยูเทิร์นแอดมินก็พบ รถ เจ้าที่ตำรวจ ก็ พบรถกระบะสีบอลเบื้องต้นยังไม่ทราบยี่ห้อ พุ่งตกลงคลองเบื้องต้นได้รับแจ้งว่า มีผู้บาดเจ็บ หนึ่งรายเป็นหญิงแต่ไม่แน่ใจว่าบาดเจ็บมากน้อยเพียงใด รถกู้ชีพ อบต.ท่าค้อนำคนเจ็บ ส่งโรงพยาบาล ก็คนเจ็บตอนนี้สวนกับแอดมินที่บริเวณ บ้านหนองจันตรวจสอบพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้ สีบอลเงินทะเบียนบน แปดเก้าห้าเจ็ด สภาพพุ่งลงคลองครับด้านหลังก็พบ กระสอบข้าวเหนียวสองกระสอบ ก็ฉลับลงข้างทาง เดี๋ยวแอดมินจะพา ท่านผู้ชมไปตรวจสอบ คนขับเป็นหญิงเป็นชายครับ เป็นหญิงนะ โอ้คนขับเป็นผู้หญิงมาคนเดียวใช่ไหมครับ อ๋อคุณตามมาด้วยเปล่าครับ บอได้มาเป็นคนบ้านไหนครับคนขับเนี่ย บ้านกล้วยตำบลตำบลอะไรครับ ตำบลขามเท่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม แต่รถนี่เป็นทะเบียน หมวดอักษรบอเป็นไม้นอหนูแปดเก้าห้าเจ็ดสกลนคร สันนิษฐานว่าน่าจะไปขับไปซื้อ ข้าวเหนียวในตัวเมืองหรือไม่เพราะว่าแอดมินก็เห็นกระสอบข้าวเหนียวนะครับสภาพกุยทาง หญ้านี่ก็ ถางหญ้าไปตั้งเยอะนะครับ ไม่แน่ใจว่าหลับในหรือไม่มีหญิงบาดเจ็บหนึ่งรายเบื้องต้นยังไม่ทราบชื่อเป็นชาว บ้านกล้วย ตำบลคำเตย ด้านในก็พบ ข้าวสารถุงประมาณสิบสองกิโลนะครับ อยู่ในรถ เป็นหญิงขับรถมาคนเดียวไม่แน่ใจว่าหลับในหรือไม่อะไรยังไง ก็พบ เศษกระจกรถนะครับ ด้านหน้าแตกเกลื่อนขอบคุณคุณสมโพธิโคแซ่บบอกว่าขอให้ปลอดภัยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี สามร้อยสิบห้า ท่านมาตรวจสอบอุบัติเหตุ ด้วยกันในช่วง หลังจากที่แอดมินได้รับแจ้งเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ก็ คนเจ็บนะครับเป็นชาวบ้านกล้วย ตำบลคำเตยอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
คำเฒ่าครับ
อ่าตำบลขามเท่าขออภัย บ้านกล้วยก็เป็นหญิงนะครับไม่แน่ใจว่าหลับในหรือไม่ก็ญาติ กำลังลำเลียงกระสอบข้าวเขาขายข้าวเหนียวเปล่าครับ หญิงรายนี้แกชื่ออะไรหญิงครับ
และเอ่อ อาริยาโคตรนามครับ
อาริยาคุณอาริยาโคตรนามนะแกค้าขายอะไรครับ
ไอ้ขายกับข้าวในบ้าน
อ๋อขายกับข้าวในบ้าน ไปซื้อข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวใช่ไหมครับ ข้าวเหนียวสันป่าตองกำลังลำเลียง ก็มาตรวจสอบ ล่าสุดก็ อาริยานะครับคุณอาริยาครับใครเป็นญาติคุณอาริยาก็ ไปที่ห้องฉุกเฉินเห็นบอกว่า บาดเจ็บนะครับ แกไปซื้อข้าวเหนียวมาจากไหนพี่
ในเมือง
อ๋อซื้อในเมืองนะน่าจะหลับในนะ สันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะครับขอบคุณคุณผู้แชร์คุณวาทินีกิติศรีวรพันธ์ สภาพรถก็พุ่งตกลงคลองนะครับ
มีอย่างบ่ ข้างหน้ารถมีอย่างบ่
มีข้าวเหนียวอยู่ครับถุงข้าวเหนียวสิบสองกิโลหน้ารถซ้าย นี่เป็นสภาพรถที่กุยทางอย่างนี้แหวกพงป่าหญ้า มาตั้งแต่นู้นเฉียดชนเสาไฟฟ้าเป็นขา ออกตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าสู่ตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ตรงนี้บริเวณสามแยก อ่าไม่ใช่สามแยกขออภัยเป็นยูเทิร์นจุดกลับรถ บ้านดงหมูตำบลขามตำบล ท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนม สำหรับคนเจ็บนะครับคือคุณอริยานะ เป็นชาวบ้านบ้าน บ้านกล้วยตำบลขามเท่า
ยังไง
อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นี่สภาพรถที่แหวกลงไปนะครับเฉียดเสาไฟฟ้านิดนึงนะ มีโรคประจำตัวเห็นบอกว่ามีโรคประจำตัวเบาหวานใช่ไหมครับอืมอาจจะวูบนะ
น้ำตาลเราก็เป็นประจำตัวน้ำตาลเราลด
น้ำตาลลดนะครับนี่เฉียดเสานิดเดียวนะครับท่านผู้ชมครับเสาต้นนี้นะ โชคดีนะครับที่คุณอาริยา บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ สาเหตุก็คาดว่าอาจจะวูบนะครับเพราะ คุณอาริยาคนขับนะครับคนบาดเจ็บ น้ำตาลในเบาหวานลดนะ ใช่ไหมคุณป้า
อะไรคะ
คนเจ็บเป็นเบาหวานเนาะมีโรคประจำตัว
คนเจ็บมีโรคประจำตัวเส้นเลือดตีบในสมองค่ะ
อ๋อเส้นเลือดตีบในสมองด้วยอืมอายุเท่าไหร่ครับคนเจ็บครับ
อายุหกสิบหกสิบสองหกสิบสี่นี่แหละค่ะ
หกสิบสี่ปีคุณอาริยาเนาะ
ค่ะอริยา
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
สำรองค่ะรอง
คุณสำคุณสำรองนะคนที่บาดเจ็บอาริยานามสกุลอะไรครับคุณป้า
ค่ะ นามค่ะ
โคตรนามนะครับก็ขอให้คุณอาริยาโคตรนามหรือว่าคุณสำรองปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทางรถ กู้ชีพเทศบาลอ่าอบตขามเท่าขออภัยก็ลำเลียงคนเจ็บก็คือคุณสำรองคุณอาริยานำส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลนครพนมแอดมินก็สวนกับ รถกู้ชีพอบตขามเท่าที่บริเวณเอออบตท่าค้อนะครับขออภัย ที่บริเวณบ้านหนองจันนะ นี่ก็ นำเหล็กดัดออกนะครับโครงหลังคาเหล็กออกจาก ที่ตรงนี้นะครับ ก็
นี่แกเลื่อนหลวงเด็ด แกเลื่อน
รถคุณสำรองนะครับใครเป็นญาติก็ไปรอที่ห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลนครพนมนะครับ มีโรคความดันและความโรคเบาหวานสันนิษฐานว่าอาจจะวูบนะครับ
เด้งออกนี่กับเจ้าเดี๋ยวมึง
เพราะว่าคนขับมีโรคประจำตัวอายุมากถึงหกสิบสองปีนะ
ว่าถามโลถามกันน้ำเสียรถน้ำโลกอ่ะ
ก็เกิดเหตุเมื่อประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะ
เบอร์ยังยิว
ก็ภายในห้องโดยสารนะครับ โชคดีนะครับคนเจ็บนะครับเฉียดเสาไฟฟ้า เป็นเสาไฟฟ้าแรงต่ำนะ
แต่เรามาเข้าไปอยู่น้ำนะ
กระจกหน้าก็แตกละเอียดนะ
มันหมุนตามข้างล่างแล้วมันข้างในได้ยิงข้างล่างดิ
นี่ข้างล่างตัวจับหนังเจียตัวน้อยจับเบอร์ชิดเห็นไหม
ญาติคุณ อาริยาโคตรนามนะครับหรือว่าคุณสำรองนะครับ วัยหกสิบสองปีที่ขับรถ กระบะวีโก้
มัดเอา มันบ่เด้ง
ตอนเดียวนะครับ เสียหลักพุ่งฉลับลงคลอง บริเวณเลยจุดยูเทิร์น บ้านดงหมูนะครับ
ย้ายไปเดี๋ยวรถไถ
ของเขตตำบล ท่าค้อเดี๋ยวอีกสักครู่รถไถนะครับจะมาชักลาก
มัดตัวนั้นเอาไว้นั่นเลยยิว
นี่เป็นรอยที่
ตัวนั้นมันสิเด้งออกเด้อ
รถ กระบะวีโก้คันนี้นะครับถางป่ามาเป็นทางยาวประมาณยี่สิบเมตรนะครับ ก่อนที่รถจะเสียหลัก นะครับป่านี้เตียนเลยนะ
เสื้อของเด็ก
ก็ญาติกำลังลำเลียงข้าวของออกจากรถนะครับมีกระสอบข้าวเหนียว สองกระสอบแล้วก็ข้าวสารเหนียวประมาณสิบสองกิโลอยู่บริเวณที่ข้างเบาะข้างเบาะนั่งคนขับนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ จะนำรถไถ ของหมู่บ้านตอนนี้คนขับเป็นหญิงคุณอริยาหรือว่าคุณสำรองวัยหกสิบสองปี คาดว่าน่าจะถึงมือหมอที่โรงพยาบาลนครพนมเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ สี่สิบนะครับกำลังไป สอบถามถึงสาเหตุ ว่าเกิดจากอะไรเนี่ยชัด ก็ เป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนะครับเพราะว่า คนขับคุณอาริยาโคตรนามหรือว่าคุณสำรองนะ อายุค่อนข้างมากอายุหกสิบสองปีอาชีพขายกับข้าวในหมู่บ้านบ้านกล้วยตำบลขามเฒ่า อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ก็ถือว่าโชคดีแล้วครับ รถไม่เสยกับเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่ นี่เป็นทะเบียนรถ วีโก้ โตโยต้าไฮลักซ์สีบอล ทะเบียนหมวดอักษรบอใบไม้นอหนูแปดเก้าห้าเจ็ด ท่านผู้ชมถ้าพบ โฆษณาวิ่งก็อย่ากดข้ามนะครับนั่นเป็นผู้สนับสนุนของแอดมินนะ ขอบคุณท่านผู้ชมสองร้อยห้าสิบสามท่าน ที่เป็นห่วงเป็นใยคุณอาริยาหรือว่าคุณสำรองโดยเฉพาะ ชาวบ้านกล้วยตำบลขามเฒ่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ
ผมเป็นยังครับ
สภาพรถก็
มันเป็นไอ้
ด้านหลังก็โครงเหล็กนะครับก็หักงอ เพราะว่ารถ ก็ ฉลับลงข้างทางนะครับ
ผมติดต่อแล้วกัน
เดี๋ยวทางญาติก็จะนำรถไถของหมู่บ้านนะมาชักลากเพราะว่าจุดเกิดเหตุบริเวณที่
ถ้าคุยไป
อ่า
โทรไปโทรไป
บ้าน
เดี๋ยวมันคุยกับติ๊ก
ดงหมูก็อยู่ไม่ไกลกับบ้านกล้วยสักเท่าไหร่นัก ประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลเมตร ก็ท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ ก็แจ้งให้ญาติได้รับทราบนะครับว่าคุณอริยาหรือว่าคุณสำรอง โคตรนามแม่ค้าบ้านกล้วยนะครับ ก็ถึงมือหมอเรียบร้อยละก็ปลอดภัย
ไม่ติดขวางทางรถไถเอา
เดี๋ยวอีกสักครู่รถไถ จะมาชักลากรถคันนี้ขึ้นจาก คลองนะครับ เป็นริมไหลทางที่สูงชันประมาณหนึ่งเมตรนะ นี้แอดมินก็ หวังว่าคุณอริยาโคตรนามหรือว่าคุณสำรองนะฮะแม่ค้าวัยหกสิบสองปี ถึงมือหมอก็ปลอดภัยละช่วงนี้แอดมินก็ขอยุติไลฟ์สดเพียงนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ